สวัสดีบนต้นไม้ครับผม วันนี้มาดูผึ้งหลวงครับ ผึ้งหลวง รังยังใหญ่เลย แต่ผึ้งมาอยู่ครับผม ผึ้งมาอยู่ อีกประมาณเดือนกว่าๆ ครับ เดือนกว่าๆ เนาะ ถ้าครึ่งเดือนก็ หัวน้ำก็ยังไม่มีหรอกครับ เดี๋ยวปล่อยไว้เลยครับ ประมาณสัก 2 เดือน ค่อยมาดูอีกทีเนาะ ผึ้งหลวงครับผม รังนี้ก็ใหญ่ครับ ใหญ่ ผมไม่ได้เอาไม้มาครับ อยู่กับต้นมะม่วง ภาพอาจจะสั่นๆ หน่อยนะครับผม ครับ เป็นรูแล้วครับ เป็นรู เพราะว่ากำลังจะทำรังเนาะ ทำรัง สร้างรังผึ้งอยู่ ยังไม่เต็มครับ น่าจะขึ้นมาอยู่ประมาณ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าครับ น่าจะขึ้นมาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่า ถ้าเต็มก็เอาง่ายครับ ถ้าเต็มก็เอาง่ายเนาะ ลมแรงครับ สั่นไหวเลย ผึ้งจะกัดแทะเปลือกไม้ทำรังครับผม สร้างรัง สร้างรวง ผึ้งหลวงครับ ปีนี้ครับ ปีแรกครับ เพิ่งจะเห็นผึ้งหลวงอยู่แถวนี้เนาะ ปีแรกครับ อีกประมาณสัก 2 เดือนครับ กำลังดี กำลังดีครับ ใหญ่มากๆ ครับ ใหญ่ ถ้าทำแล้วก็น่าจะใหญ่ครับ ลมก็แรงครับผม พี่น้องสังเกตดูชายล่างครับ ชายล่างมันจะมองเห็นทะลุออกไปเลยครับ เพราะว่ารังมันยังไม่เต็มเนาะ ช่วงนี้กำลังกัดเปลือกไม้ เอาน้ำยางเข้า น้ำยางเหนียวเข้ากิ่งไม้ครับ เพื่อจะยึดรังเนาะ ยึดรัง ผมก็อยู่ห่างจากผึ้งนี่ประมาณ 4 เมตรครับ 4 เมตร 4 ถึง 5 เมตร อยู่บนต้นไม้ครับ อยู่บนต้นมะม่วงครับ พอดีเดินมาดูลูกมะม่วงสุกเนาะ เงยหน้ามาก็เห็นผึ้งเข้ามาเกาะ ถ้ามันสร้างเต็มนะครับ โอ้โห น่าจะใหญ่ครับ สวยเลยครับ ตอนแรกมองอยู่ข้างล่างนึกว่าผึ้งนี้เต็มแล้ว มีหัวน้ำแล้ว แต่ยังครับ ยังไม่มีครับผม ยังไม่มีหัวน้ำ เพิ่งจะมาสร้างเนาะ ประมาณ น่าจะมาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ อาทิตย์หนึ่งแล้ว แม่เยอะอยู่ครับ เพียบเลยครับผม เดี๋ยวอีก 2 เดือนครับ 2 เดือนก็มาดูใหม่ว่ายังอยู่หรือไม่ หรือว่าจะมีคนมาเอาไปเนาะ แต่ดูท่าแล้วจะไม่มีคนมาเอาครับตรงนี้ เพราะว่าคนไม่ค่อยเข้าเนาะ เป็นสวน เป็นสวนบุคคลเนาะ สวนลุงแกเลี้ยงปลาอยู่ครับ ผมก็เข้ามาเล่นเรื่อย ขอบคุณมากครับ ไว้ติดตามตอนอีก 2 เดือนครับผม ว่าจะมีหัวน้ำไหม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากเพื่อนใหม่ครับผมที่เข้ามาดูแล้ว ถ้าออกไปหาไม่เจอครับ พิมพ์ว่า Luy da ครับ Luy da มีคนเดียวในประเทศครับ Luy da หนุ่ม surin ครับผม พิมพ์ว่า Luy da ก็เห็นแล้วครับผม มีคนเดียวในประเทศครับ ขอบคุณมากครับ ลาบนต้นไม้เลยครับผม สวัสดีครับ